เราก่อตั้งมาเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งเก้าเก้าห้า นะฮะก็คือ ยี่สิบห้า ปีผ่านมาแล้วนะครับด้วยด้วยสินค้ากลุ่มแรกที่เราผลิตขายและจำหน่ายให้กับลูกค้าซึ่งส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะเป็นกลุ่มผู้รับเหมางานระบบไฟฟ้านะครับผลิตพวกรางรางร้อยสายไฟที่เราเรียก
ค่ะ ค่ะ
Wire Cable Tray หรือ Ladder ตลอดจนพวก pull box ไอ้บล็อกกล่องต่อสายไฟต่างๆนะครับผลิตมาได้สักระยะหนึ่งนะครับก็เกิดการเจริญเติบโตในเรื่องของของกลุ่มกลุ่มสื่อสารมากขึ้นเราก็เริ่มมาผลิตสินค้ากลุ่มพวกพวกตู้โลหะที่ใช้กับงานสื่อสารนะครับหรือที่เราเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
Steel Enclosure นะครับหลังจากนั้นก็ก็กลุ่มลูกค้าก็ไม่อยากต่างเกี่ยวกับสื่อสารเข้าไปด้วยจึงเกิดสินค้าหมวดที่สามคือกลุ่มหมวดพวก
ค่ะ
Panel Board หรือ Switch Board เข้าไปสามสินค้าสามตัวอย่างนี้ส่วนส่วนใหญ่ลูกค้าเราก็จะเป็นกลุ่มผู้รับเหมานะครับจนทั้งวันหนึ่งก็จะมีมีผู้จัดจำหน่ายเกี่ยวกับเรื่องตู้โลหะทั้งหลายเนี่ยก็ให้
อืมค่ะ ค่ะ
B ทาง BM เราผลิตเป็นเป็น โอ อี เอ็ม ให้ให้กับเขานะครับ
อืมค่ะ
ด้วยสารสินค้าสามตัวมาก็เติบโตมาได้ได้ฝ่าวิกฤตต้มยำกุ้งมานะครับอย่างอยู่รอดปลอดภัยนะครับหลังจากนั้นก็เริ่มมีมีโครงการใหม่ๆของภาครัฐไม่ว่าเรื่องเรื่องรถไฟฟ้าใต้ดินเรื่องสนามบินสุวรรณภูมินะครับ BM ก็เลยได้ได้ ผลิตสินค้าเพื่อป้อนกับธุรกิจเหล่านั้นนะครับก็จึงเกิดงานหมวดที่สี่ขึ้นมาคือหมวดงานเชื่อมประกอบนะครับเพราะหมวดนี้มันเติบโตมาจากการที่
ค่ะ ค่ะ
BM ไปรับงานสร้างเครื่องจักรในการใช้ปรับปรุงชั้นดินที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ
ค่ะ
ชิ้นงานเครื่องจักรเหล่านี้ก็ต้องมีความแม่นยำสูงก็จึงจึงเกิดแผนกงานเชื่อมประกอบที่ต้องการพิกัดแม่นๆนะครับจากตรงนี้นั่นเองนะครับเราได้มีการปรับปรุงวิธีการผลิตต่างๆมีเครื่องมือเครื่องไม้ที่ที่เพิ่มเติมขึ้นมาไม่ว่าแผนกทำแม่พิมพ์แผนกงานปั๊มชิ้นส่วนแผนกงานแมชชีนก็จึงเกิดหมวดสินค้าหมวดที่ห้าขึ้นมาคือหมวดพวก Equipment หรือ Instrument ทั้งหลายนะครับหมวดเครื่องมือเครื่องจักรนะครับด้วยความพร้อมตัวนี้นะครับเราเองก็ได้ขยายไปยังสู่สู่ในส่วนชิ้นส่วนที่ที่พูดง่ายว่ารับจ้างผลิตชิ้นส่วนนะครับก็คืองานทำชิ้นส่วนคือหมวดที่หก
ค่ะ ค่ะ
ทั้งสองทั้งหกหมวดนี้นะครับก็ก็ทำให้ BM เองเนี่ยได้ฝ่าวิกฤตนะครับทางเศรษฐกิจไม่ว่าเกิดจากสาเหตุใดประการใดแล้วแต่ทั้งภายในประเทศและภายต่างจากต่างประเทศมาได้จนปัจจุบันนี้
ค่ะ
โดยโดยสินค้าทั้งหกกลุ่มเนี่ยถ้าเรามองภาพง่ายๆมองเห็นถึงลูกค้าใหญ่ๆก็แบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆคือกลุ่มหนึ่งขายให้ผู้รับเหมา
อืม ค่ะ
งานระบบอีกกลุ่มหนึ่งขายให้กับกลุ่ม
ค่ะ
บี ทู บี คือผู้ประกอบการอุตสาหกรรมด้วยกันนะครับอย่างนี้เป็นต้นเพราะงั้นทุกครั้งที่มันมีวิกฤตมันก็อาจจะเวทน้ำหนักกันนะครับว่าฝั่งนี้อาจจะดาวอีกฝั่งหนึ่งก็ยัง
อืม ค่ะค่ะ เอ่อที่ผ่านมาแล้วก็ปัจจุบันนี้ค่ะ แน่นอนว่าเราเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า BM เองมีการปรับโมเดลสู่ New Normal ยังไงบ้างคะอาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับ ในกรณีที่เราจะต้องยืนหยัดอยู่ได้ในภาวะ วิกฤตการณ์เรื่องโควิดนะครับ
ค่ะ
จากจากสองภาคส่วนของกลุ่มลูกค้าเราเนี่ยนะครับถ้าเราพูดถึง detail แล้วเนี่ยในเรื่องของกิจการการผลิตเนี่ยเราแบ่งสินค้าที่เราผลิตเป็นสามลักษณะนะครับที่เราเรียกว่าหนึ่งก็คือเรียก โอ อี เอ็ม นะโออี
อืมค่ะ
เอ็ม ก็คืออย่างที่เรียนนะเราเริ่มที่จะมีลูกค้ากลุ่มที่เรารับจ้างผลิตมากขึ้น นะครับ
ค่ะ
นะ กลุ่มที่สองคือกลุ่มที่เราต้องการให้เราดีไซน์คือ โอ ดี เอ็ม นะ Original Design Manufacturer นะครับ
อืม ค่ะ
และกลุ่มที่สามที่ที่เราผลิตมาแต่ตั้งต้นนะครับคือ โอ บี เอ็ม หรือ Original Brand Manufacturer นะครับ ในการปรับเข้าสู่วิกฤตโควิดเนี่ยนะครับเรามามองเรื่อง โอ อี เอ็ม ก่อนนะครับ โอ อีเอ็ม
ค่ะ
เนี่ยเดิมเดิมทีเนี่ย BM เองมองเฉพาะลูกค้าที่เกิดขึ้นจากภายในประเทศเรา นะครับ นะแต่ปัจจุบันเนี่ย BM เองได้พยายามที่จะหาลูกค้าจากต่างประเทศเพิ่มขึ้นนะครับด้วยจังหวะพอดีพอดีว่าวิธีคิดเรื่องนี้มันเกิดขึ้นก่อนโควิดเล็กน้อยนะครับตั้งแต่ปีของ
ค่ะ
โอ อี เอ็ม ที่สำหรับขาส่งออกนะครับ
ค่ะ
รวมทั้งนอกเหนือจาก โอ อี เอ็ม ที่ที่จะส่งออกแล้วก็ยังมีจะ จำหน่ายให้กับเขาได้เราก็พยายามที่จะเอาฝ่าย marketing ฝ่ายวิศวกรเราไปเข้าไปพูดคุยด้วยนะครับ ส่วนกลุ่มกลุ่ม โอ ดี เอ็ม เนี่ยนะครับ ทาง BM เองก็ได้เพิ่มดีไซเนอร์หรือ engineer ที่จะมาตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้ากลุ่มนี้นะครับเอาเป็นว่า
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยใครๆก็ไม่อยากจะต้องใกล้ชิดกันใช่ไหมฮะจะต้องสุมหัวกันทำงานทิ้งระยะห่างเพราะงั้นอยู่มีไอเดียมา
ค่ะใช่
คุยทางโทรศัพท์นะครับคุยทางไลน์หรือคุยทางทางเมลเรารับความต้องการเราดีไซน์ให้เลย นะครับ
อืมค่ะ
เพราะงั้นเราก็มีกลุ่มกลุ่มเนี่ยเพิ่มขึ้นมานะครับวันนี้มันก็มีดีไซน์สินค้าใหม่ๆอยู่อยู่เต็มโต๊ะของแต่ละคนเลยนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
อันนี้คือกลุ่มโอ ดี เอ็ม กลุ่ม โอ บี เอ็ม หรือ Original Brand Manufacturer เนี่ย แรกเริ่มเดิมที BM เราผลิตสินค้าที่เป็นแบรนด์ BM เนี่ยหรือ บี เอส เอ็ม ในอดีตนะฮะ แต่ซึ่งวันนี้ บี เอส เอ็ม ก็เป็นแบรนด์เป็นชื่อแบรนด์เราที่เราจดทะเบียนเอาไว้ก็จะขายให้กลุ่มผู้รับเหมาเป็นหลัก นะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันเราก็เริ่มที่จะทำแบรนด์เพื่อจะขายให้กับกับอ่าเราเรามองถึงลูกค้ากลุ่ม wholesale หรือขายส่งจนจน retail หรือไอ้ขายปลีกทั่วไปรวมทั้งขายตรง อันนะ เรื่องอ่าจากวิกฤตไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้โควิดครั้งนี้เนี่ยก็ทำให้ฝ่ายการตลาดหรือฝ่ายพัฒนาธุรกิจของ BM เองได้มองเป้าไปยังสู่สู่กลุ่มร้านค้าที่เป็น wholesale และ retail มากขึ้นรวมทั้งเรื่องขายตรงนะครับเพิ่งสะดวกต่อต่อผู้บริโภคตรงนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่เราปรับ
ค่ะ
ปรับไอ้ไอ้เรื่องการต้องทิ้งระยะต่างๆนะครับแล้วก็อาจจะต้อง
อืมค่ะค่ะ
ต้องลดการพึ่งพิงการส่งออกนะครับแม้ว่า BM จะมีส่งออกมากขึ้นแต่โดยภาพรวมเนี่ยนะครับมันอาจจะส่งออกไม่ได้มากในบริษัทอื่นๆนะครับแล้วก็มาเพิ่มสินค้าเหล่านี้เพื่อให้เพิ่มขีดความสามารถในการบริโภคภายในนะครับส่วนสินค้าจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวผมมีจังหวะก็จะเล่าให้ฟังว่าเราทำตัวไหนบ้างนะครับอันนี้ข้อมูลเบื้องต้น
ค่ะ อืม ค่ะ อื ม
ในลักษณะที่เราจะต้องอยู่กับเรื่อง
ค่ะค่ะ อ่ะ
New Normal อย่างไร
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อืมค่ะอาจารย์คะเล่าได้ไหมว่า
ครับ
โอ อี เอ็ม กับ โอ ดี เอ็ม ตอนนี้ทิศทางการเติบโตของมันเนี่ยเป็นยังไงบ้างทำไมเราถึงมาลุกตรงนี้แล้วเห็นว่าเรามีการส่งออกมันมันเยอะหรือว่ามันเติบโตเพิ่มขึ้นขนาดไหนคะ
คือตัว โอ อี เอ็ม เนี่ยเราเรามียอดเพิ่มขึ้นมานะครับโดยเฉพาะจากนี้ไปต้นถึงสิ้นปีเนี่ยเรามีออเดอร์อยู่ในมือแล้วจะเรียกสมัยก่อนผมอาจจะไม่ได้ใช้คำว่า backlog นะครับเพราะเป็นแผนผลิต
ค่ะ
แต่พอไปต่างประเทศเนี่ยมันแผนอย่างเดียวไม่พอเขาก็มีมีคำสั่งซื้อมานะครับ
อืม ค่ะ
มูลค่าจากนี้ไปถึงจนถึงสิ้นปีเนี่ยนะครับถ้าคิดเป็นตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยก็ราวๆอีกสองร้อยตู้คอนเทนเนอร์ นะครับตู้คอนเทนเนอร์คือตู้ยาวนะตู้สี่สิบฟุตเนี่ยมูลค่าทางการค้าก็ก็หลายอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
มากมากมากอยู่นะครับไอ้ตัวนี้ก็ทำให้ให้เราเรา
อืม
เรายืนหยัดอยู่ได้ในสภาวะวิกฤตขนาดนี้นะครับเพราะว่าไอ้คำว่า
อืมค่ะ
วิ New Normal เนี่ยคงไม่ใช่จะปรับเปลี่ยนเฉพาะเรื่องลักษณะของลูกค้าที่ต้องเพิ่มขึ้นหรือทำแบรนด์ให้มากขึ้นมารวมถึงวิธีการทำงานของพนักงานด้วย
ค่ะ
นะครับ จากเดิมทีเรารายผลิตเราเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ถ้าภาษาชาวบ้านเรียกสุมหัวกันทำใช่ไหมครับ
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
New normal ของ BM ก็คือคือจากสุมหัวกันทำก็แปลว่าหนึ่งหนึ่ง ไอ สินค้าหนึ่งอย่างทำสี่คนใช่ไหมครับตอนนี้ก็เปลี่ยนใหม่เป็นหนึ่งคนทำสี่อย่าง นะ
ค่ะ
การที่จะทำให้คนคนหนึ่งคนทำงานได้หลายๆอย่างในเวลาเดียวกันเนี่ยก็หนีไม่พ้นว่าเราเองก็ต้องลงทุนและพัฒนาเรื่องระบบการผลิตกระบวนการผลิตเป็นพวก
อืม ค่ะ
automation มากขึ้นดังนั้นในกลุ่มของ
ค่ะ
โอ อี เอ็ม ตรงนี้นะฮะเราก็มาพัฒนาเรื่องกระบวนการผลิต เพื่อเข้าสู่
ค่ะ
New Normal ใหม่คนก็ไม่ต้องใช้เยอะนะครับทิ้งระยะห่างกันได้นะครับไม่มีการสุมหัวทำนะครับแล้วก็รองรับต่อต้นทุนที่เราจะไปแข่งขันกับประเทศเพื่อนบ้านต่างๆได้อันนี้คือสิ่งที่ที่พัฒนาเรื่อง
ค่ะค่ะ อืม
โอ อี เอ็ม นะครับส่วน โอ ดี เอ็มนี่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับลูกค้าสะดวกไม่ต้องไปนั่งคิดนั่งอะไรส่งข้อมูลมาเราช่วยดีไซน์ให้สามารถส่งข้อมูลกันระหว่างทางทางระบบสื่อสารต่างๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะอาจจะมีช่วงที่เราทำทำ prototype หรือทำ โอ ที เอส นะครับ โอ ที เอส คือ Off Tool System ก็ทำต้นแบบขึ้นมาช่วงนั้นอาจจะมีการเริ่มจากส่งรูปให้ดูกันแล้วก็มา visit กันมาดูของจริงก็จะง่ายขึ้น
ค่ะ
นะครับไอการมาดูอย่างนี้ก็เฉพาะผู้เกี่ยวข้องหลักๆเท่านั้นเองก็ไม่มีปัญหาไอ้เรื่องการทิ้งระยะห่างนะครับอย่างนี้เป็นต้น
อืม อืม
นะครับ
ค่ะ
ครับ
อืมค่ะ ค่ะ ทีนี้ในส่วนของเอ่อการปรับสู่
ครับ
New Normal เอยการทำ โอ อี เอ็ม แล้วก็มี Backlog เอ้ยไม่ไม่ได้เรียกว่า Backlog นะ มีคำสั่งซื้อเข้ามาไปถึงสิ้นปี
ครับ
ทิศทางภาพรวมของ BM หน่อยค่ะอาจารย์ ต่อจากนี้เรามองว่าครึ่งปีหลังเรามองเป็นยังไงบ้าง แล้วทั้งปีเนี่ยเรามองว่าจะเติบโตได้ตามเป้าหมายไหมคะอาจารย์
ครับกลุ่มกลุ่ม บี ทู บี เรานี่นะฮะหรือกลุ่มที่เรา เราขายให้กับผู้ประกอบการด้วยกันนะครับในภาคการผลิตเนี่ยก็ยังคงมั่นใจว่าเราทิศทางจะเป็นไปตามแผนนะครับ
ค่ะ
ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งที่ที่ที่แม้ว่ายอด ประสิทธิภาพการการผลิตที่ผ่านมานะครับผลประกอบการออกมาจะดูสวยดูดีมากนะครับแต่ก็ก็มีบางส่วนที่สะท้อนออกมาให้เห็นว่ากลุ่มขายให้กลุ่มผู้รับเหมาเนี่ยนะครับก็ไม่ได้โตตามแผนนะครับด้วยตัวตัวยอดขายนะครับส่วนหนึ่งไม่ใช่เพราะว่าออเดอร์เราไม่มีหรือ
อืมค่ะค่ะ
backlog เราไม่มีแต่สำคัญคือยังไม่สามารถส่งมอบได้เพราะมันเกิดเกิดอย่างตัวอย่างง่ายๆกลางคืนก็ยังติดโอติดเคอร์ฟิวใช่ไหมฮะการติดตั้ง
ค่ะ ยังไงคะ
ค่ะ
ทำงานกลางคืนก็จะน้อยลงกลางวันคนงานก็ยังไม่สามารถเข้างานได้เต็มที่เพราะการเรียกเข้า
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
เข้าพวก material ที่จะไปใช้ในการติดตั้งก็จะไม่สามารถเรียกได้ตามแผนนั่นหมายความว่า
อ๋อค่ะ
ในในครึ่งปีแรกเนี่ยกลุ่มนี้จะชะลอตัว นะครับ
ค่ะ
อืม
นะแต่ถ้าหากว่าหลังจากนี้รัฐบาลผ่อนปลนมากขึ้นคนกลับมาใช้ชีวิตตามปกติมากขึ้นนะครับคนต่างประเทศที่ที่ที่มีปัญหาก็ไม่ได้มาเติมให้ภายในประเทศก็นั่นหมายความว่าอนาคตอาจจะเปิดหน้ากากได้ง่ายมากขึ้นนะครับในเมื่อไม่มีของใหม่มาเติมนะครับไอ้ของไอ้ที่เราตกใจกลัวเยอะๆก็คงไม่เกิดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เมื่อไม่เกิดการทำงานก็กลับมาสู่ปกติการเรียกเข้าของผลิตภัณฑ์โดยรวมก็จะเพิ่มโดยเฉพาะขายกลุ่มผู้รับเหมา
อืม
ดังนั้นถ้าตัวนี้เนี่ยมันเป็นไปตามอย่างที่ผมเรียนนะฮะก็ยอดการผลิตยอดที่ตั้งเป้าไว้ก็ไม่น่าที่จะ
ค่ะค่ะ
หนีห่างจากที่เราตั้งไว้เท่าไหร่นักนะครับผมใกล้เคียงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ว่า
ค่ะ อืม แล้ว ค่ะ
ว่า มันจะกลับมาภาวะปกติของการดำเนินชีวิตในภาคการผลิตต่างๆในภาคงานงานระบบต่างๆได้อย่างเก่าอย่างเดิมหรือไม่อันนี้ก็ต้องต้องเป็นตัวแปรด้วยนะครับ
อืม
อืมก็ต้องติดตาม
ค่ะ
สถานการณ์อย่างต่อเนื่องใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับใช่เพราะทาง
อืมค่ะ
ดี บี เอ็มจึงถึงจะต้องไปเพิ่มไอ้กลุ่มที่เป็น โอ อี เอ็ม มากขึ้น โอ ดี เอ็ม มากขึ้นรวมทั้ง New Normal สำหรับสไตล์ BM เองก็คือการการเพิ่มลูกค้าที่จะเป็นร้านขายส่งก็ดีร้านขายปลีกก็ดีหรือขายตรงก็ดีมากขึ้นนะครับเพื่อไปทดแทนไอ้ตัวที่มันชะลอตัวเนื่องจากการทำงานยังไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าถ้าถ้าสมมุติว่าจังหวะมันดีไอ้ตัวที่
ค่ะ
BM เองได้ปรับด้วยแล้วขณะเดียวกัน สังคมภายนอกเริ่มกลับมาสู่ชีวิตปกติก็อาจจะได้สองเด้งก็ยิ่งดียิ่งขึ้นก็ก็เป็นได้นะครับ
ค่ะ อืม อืมค่ะ
ครับ
สุดท้ายค่ะอยากให้อาจารย์ฝากอะไรถึงนักลงทุนที่กำลังฟังรายการหรือว่าเป็น เอฟ ซี ของ BM ตอนนี้หน่อยค่ะอาจารย์
หรือตัว BM เองนะครับหรือบางกอกชีทเมทัลจำกัดมหาชนเนี่ยนะครับเราเป็นผู้ผลิตหลักรายหนึ่ง เพื่อจะป้อนผลิตภัณฑ์ให้กับกลุ่มผู้รับเหมางานระบบนะครับนะอันนี้ก็ก็ยังมีความมั่นใจว่าแม้ว่ายอดจัดจำหน่ายในในไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยก็จะชะลอตัวบ้างบางส่วนนะครับแต่ก็มาเกิดการชะลอตัวจากจากการไม่สามารถเรียกเข้าไปเพื่อติดตั้งนะครับแต่ขณะเดียวกันเราเองก็มาชดเชยในในส่วนของที่มันเป็นมันเป็น branding ของ BM มากขึ้น นะครับรวมทั้งในส่วนที่มันเป็นเป็น บี ทู บี มากขึ้นนะครับด้วยความคล่องตัวที่เราปรับปรุงมาหลังจากที่เราลงทุนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับก็มีการปรับเปลี่ยนมาพอสมควรเรื่องวิธีการผลิตและเรื่องเครื่องมือเครื่องไม้เรื่องเทคโนโลยีการผลิตต่างๆสิ่งเหล่านี้ก็ทำให้ BM เองเนี่ยสามารถปรับตัวให้กับสถานการณ์ต่างๆที่มีความหลากหลายของความผันแปรของเรื่องการบริโภคในผลิตภัณฑ์แปรรูปโลหะทั้งหลายได้มากขึ้นนะครับอย่างเช่นว่าขณะนี้ขณะว่าเรามีปัญหาเรื่องโควิดใช่ไหมฮะทางทีมงานก็ได้คิดถึงเรื่องการทำตู้
ค่ะ
ตู้ ยู วี นะครับแม้ว่าเราไม่ได้จะจำหน่ายกันอย่างเป็นทางการแต่ก็ออกแบบจนผลิตออกมาเป็นต้นแบบจนสำเร็จก็สามารถที่จะจำหน่ายให้กับประชาชนทั่วไปในราคาที่จับต้องได้ได้อย่างง่ายๆอย่างนี้เป็นต้นนะครับที่เราปรับตัวเร็วนะครับรวมทั้งเรื่องรถตุ๊กๆไฟฟ้าที่ที่ได้ทำมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับตอนนี้ก็มีคำสั่งซื้อเข้ามาพอสมควรนะครับก็เร่งผลิตเพื่อจะส่งมอบแม้ว่าจะไม่มีการโฆษณาอะไรอย่างมากมายในที่ผ่านมานะครับอันนี้คือสิ่งที่เราปรับตัวเพื่อที่จะรองรับกับกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับรวมกระทั่งเรามองถึงเรื่องโลหะแปรรูปต่างๆที่จะใช้ในครัวเรือนมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นชั้นวางของโต๊ะ
ค่ะ ค่ะ
โต๊ะโลหะต่างๆที่ใช้ เข้าสู่บ้านเรือนมากขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่คือสิ่งที่ฝากนักลงทุนนะครับว่าว่าทางทีมบริหาร
อืมค่ะ
BM เองนะครับก็ได้ได้ออกใส่พลังนะครับทางเรื่องนี้มากพอสมควรเพื่อที่จะยืนหยัดว่าเป็นบริษัทหนึ่งที่เป็นที่ที่นักลงทุนให้ ให้ความไว้วางใจได้นะครับอันนี้ก็ก็ขอเรียนท่านนักลงทุนทั้งนะครับให้ ทราบข้อมูลตรงนี้ส่วนขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้ก็ยังช่วงนี้ยังเสียดายนะครับว่าเราเองยังไม่สามารถที่จะจริงๆใจจริงเนี่ยก็อยากจะเชิญนักลงทุนนะตลอดจนผู้เกี่ยวข้องเนี่ยมาเยี่ยมชมเราในการปรับเปลี่ยน
อืม
นะครับสู่ New normal ใหม่อย่างไร
ดีนะคะอาจารย์ดีนะบอลว่า
นะครับขอเรียนเชิญนะผ่านรายการทันหุ้นในที่นี้เลยก็ได้นะครับนะฮะเราก็มีมาตรการต่างๆเพื่อมา
ค่ะถ้าเกิดว่าใครอยากไปนี่ต้องต้องไงคะอาจารย์เดี๋ยวเราจะมีประกาศอีกรอบหรือว่าสามารถติดต่อเข้าไปทางบริษัทหรือว่ายังไงคะอาจารย์
หรือจะให้ทันหุ้นเป็นเจ้าภาพก็ได้นะฮะเชิญ
อ้า
ทำทำงานร่วมกันทำงานร่วมกันมา
วอ๋อได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวขอดูสถานการณ์ก่อนเนาะถ้าเกิดว่าทุกอย่างมันโอเคละเดี๋ยวเราประสานงานกันว่าเอ๊ะจะพานักลงทุนเข้าไปชมโรงงานหรือว่ายังไงนะคะเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ได้ครับเราเราก็มี วิธีการต้อนรับนะเพราะจริงๆเรียนให้ทราบนะช่วงโควิดเป็นต้นมาเนี่ยมีคนมาเยี่ยมชมเราเยอะนะครับ เยอะมาก
อืม
ค่ะค่ะ
นะไม่ได้ปิดโรงงานเลยนะตั้งแต่ปิดไม่มีปิดโรงงานเลยแล้วยังมีคนมา visit ตลอดเวลาแต่การมา visit เราเราก็มีระเบียบมีขั้นตอนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็ปลอดภัยดีเรามี มีอุปกรณ์ต่างๆที่จะจะเตรียมรับ คนที่มามาเยี่ยมชมเราได้ตลอดเวลานะครับ
ค่ะ โอเค
อันนี้ก็ก็ไม่ต้องกังวลเลยครับจะมาพรุ่งนี้ยังได้เลยนะครับ
ได้ค่ะ
ครับ
โอ้ไปพรุ่งนี้เลยเหรอคะอาจารย์ เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวเราประสานงานกันอีกทีนะสำหรับการที่จะไปเยี่ยมชมหรือว่า
ครับ ได้
visit โรงงานวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ธีรวัฒน์มากๆนะที่ร่วมสัมภาษณ์แล้วก็พูดคุยกับบอลแล้วก็พี่จิมค่ะในรายการตะลุมบอล
ครับ ครับ
เอ็ม ไอ ขอบพระคุณค่
คุณ
ครับครับด้วย
ะ
อาจารย์ค่ะ
ความยินดีครับ